ก็เป็นช่วงเวลาที่มีค่านะครับที่จะได้สนทนาธรรมะเพื่อความเข้าใจความจริงนะครับเพราะว่าในฐานะที่เป็นชาวพุทธหรือว่าพุทธศาสนิกชน จะต้องเป็นผู้ที่ได้ฟังได้ศึกษาพระธรรมคำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง และมีความเข้าใจอย่างถูกต้อง และประโยชน์สูงสุดของการที่มีโอกาสได้ฟังพระธรรมก็คือความเข้าใจถูกเห็นถูกเกิดขึ้น เมื่อมีความเข้าใจถูกเกิดขึ้นแล้วประโยชน์ตนมีแล้วแล้วก็ยังสามารถที่จะเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นได้ด้วยด้วยการ ประกาศ หรือว่ากระจายในสิ่งที่มีจริงตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นจะได้มีความเข้าใจอย่างถูกต้องตรงตามความเป็นจริงด้วยนะครับซึ่งในตอนเช้าท่านอาจารย์ก็ได้ยกข้อความหนึ่งนะครับที่ปรากฏใน พระไตรปิฎกนะครับก็คือในปฏิฉันนสูตรก็คือพระธรรมคำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการ ช่วยกันร่วมใจกันในการที่จะศึกษาพระธรรมให้เข้าใจแล้วก็รักษาพระพุทธศาสนาด้วยความเข้าใจของแต่ละคนนะครับในช่วงแรกครับขอเชิญคุณปริญญาครับ
คำถามของผมจะมีถามต่อคณะอาจารย์ว่า วัดในพระพุทธศาสนา ควรจะเป็นสถานที่ชุมนุม ของบุคคลทั่วไปหรือ หรือข้อที่สองการที่วัดในพระพุทธศาสนานำลวดมาขึงและก็มีการบังคับว่าผู้นี้เข้ามาไม่ได้ผู้นั้นก็ออกไปไม่ได้เนี่ยเป็นเอ่อเป็นหลัก คำสอนที่ถูกต้องอย่างไรของวัดอันนี้แหละครับ
ครับก็จะได้เป็นประโยชน์นะครับที่จะได้เข้าใจ วัด ในภาษาไทยนะครับซึ่งในภาษาบาลีก็คืออารามหรืออารามะเนี่ยว่าคืออย่างไรกันแน่เพราะฉะนั้นวัดหรือว่าพระอารามในพระพุทธศาสนาเนี่ยคืออย่างไร นะครับ พระอารามนะครับซึ่งเราเคยสนทนากันแล้วนะครับว่า โดยความหมายก็คือเป็นที่มายินดี คือเป็นที่ชื่นชมยินดีด้วย ปัญญาที่ได้เข้าใจพระธรรมเป็นสถานที่ที่จะมีการ แสดงธรรม สนทนาธรรม ตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสรู้และทรงแสดงไว้ดีแล้ว ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นที่ใดที่เป็นที่อาศัยให้มีการ ได้ฟังได้สนทนาเพื่อความเข้าใจธรรมะ เพราะฉะนั้นในพระสูตรเนี่ยมากมายเลยนะครับที่แสดงถึงความเป็นอารามที่แท้จริง แม้ในพระสูตรที่ขึ้นต้นพระสูตรนะครับว่า นะฮะสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีบ้าง ส่วนใหญ่นะครับหรือประทับที่บุพารามนะครับ ซึ่งเป็นพระอารามที่ นางวิสาขามหาอุบาสิกาได้ สร้างอุทิศแด่สงฆ์นะครับเพราะฉะนั้น ข้อความนั้นก็จะตามมาด้วยมีบุคคลนะฮะหรือพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงปรารภพระธรรมด้วยพระองค์เองว่าดูกราภิกษุทั้งหลายแล้วก็จะแสดงพระธรรม หรือมีผู้มาเข้าเฝ้าแล้วก็ทูลถามแล้วก็มีการแสดงธรรมการสนทนาธรรมนี่คืออารามจริงๆเพราะเป็นที่ ให้ ได้มีการยินดีด้วยปัญญาจากการได้ฟังได้สนทนา ชื่นชมพระภาสิทธิ์ นะของพระผู้มีพระภาคเจ้า เพราะมีความเข้าใจ แต่ถ้าที่ใดไม่ได้เป็นเช่นนี้ถึงจะใช้คำว่าอารามถึงจะใช้คำว่าวัดหรือใช้คำว่าวิหารหรือจะใช้คำว่าอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับแต่ถ้าที่นั้นเป็นที่ที่ สำคัญที่สุดคือไม่ได้มีการศึกษาพระธรรมวินัย ตาม ที่พระองค์ท่านทรงแสดง นะฮะแต่เป็นการ แสดงคำสอนซึ่ง ทำลายพระธรรมวินัยไม่ไม่ประพฤติปฏิบัติตามพระวินัย นะฮะไม่แสดงธรรมตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดง นะครับแล้วก็ มีการคิดเองแล้วก็เชื่อกันตามนะฮะ แม้ในการที่ อาจจะคิดหมิ่นไปถึงพระบรมศาสดา ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าบางอย่างท่านก็ไม่รู้ท่านต้องไปถามพระเจ้าพระองค์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งหลายท่านคงได้ยินสิ่งต่างๆเหล่านี้มานี้มาซึ่งเป็นความผิดเพี้ยนที่ร้ายแรง เป็นการไม่เคารพยำเกรงในพระรัตนตรัย นะครับ แล้วในเมื่อไม่ได้จุดเริ่มต้น จากการที่ไม่ได้มีการศึกษาพระธรรมที่ถูกต้องพระวินัยที่ถูกต้องจึงมีการล่วงละเมิดทั้งพระธรรมวินัยแล้วก็มีผู้ที่เชื่อ ตามกันนะครับแล้วก็มีความยึดถือว่าเป็นกลุ่ม นะฮะเป็นผู้ที่เขาเชื่อถือ นะฮะจึงมีการปกป้องกัน โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงความถูกต้องทั้งแม้ในทางโลกในทางกฎหมายซึ่งก็เป็นหน้าที่ที่บ้านเมืองต้องดำเนินการนะครับเพราะฉะนั้นก็จะขัดทั้งกฎหมายบ้านเมืองแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อปฏิญาณตนว่าเป็น ภิกษุหรือเป็นอุบาสกอุบาสิกาในพระพุทธศาสนาแล้วไม่ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยนะครับ ก็ไม่ใช่สถานที่ที่เป็นอาราม ไม่ใช่วัด หรืออารามกับวัดก็ คนละภาษาแต่ถ้าความหมายจริงๆก็จะต้องเป็นที่ที่ให้เข้าใจธรรมะนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นโทษที่ร้ายแรง เพราะฉะนั้นการที่ อุบาสกอุบาสิกาพวกเราเนี่ยนะครับไม่ เพิกเฉย ต้องกล่าวต้องแสดงนะครับก็เป็นการยำเกรงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพราะฉะนั้นที่เรากำลังสนทนาความจริงกันอยู่นี้นะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่สังคมกำลังรับทราบ แล้ว ควรอย่างยิ่งที่จะได้เข้าใจความถูกต้อง ตามพระธรรมตามพระวินัยนะครับที่เป็นหน้าที่ที่จะช่วยให้พระสัทธรรมเนี่ย ลบเลือนเสื่อมสูญช้าที่สุดก็คือเคารพยำเกรงในพระรัตนตรัยนะครับด้วยการกล่าวแสดงความจริง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆการมีรั้วรวดหนามเป็นที่สงบไหมครับ แสดงว่าตรงนั้นต้องไม่สงบแล้วนะครับแล้วอารามเนี่ยเป็นที่ที่คนสามารถที่จะไปเข้าเฝ้าฟังธรรมได้ณพระวิหารเชตวันไม่มีลวดหนามที่จะกันให้คนเข้าไปเข้าเฝ้าเพื่อฟังธรรมเลย แน่นอนนะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเป็นที่ที่พร้อมที่ เปิดโอกาสให้คนได้เข้าไปศึกษาพระธรรมวินัยแต่ที่ใดไม่มีการแสดงพระธรรมวินัย แล้วมีพฤติกรรมที่ไม่ได้เป็นไป ในทางพระพุทธศาสนาเลยแล้วยังใช้ชื่อว่าเป็นวัดใช้ชื่อว่าเป็นวัดในพระพุทธศาสนาก็จะทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิด แล้วเยาวชนรุ่นหลังนะครับเมื่อเห็นสภาพพฤติกรรมอย่างนี้ถ้าไม่มีการชี้แจงแสดงเขาก็จะคิดว่านี่แหละพุทธศาสนานี่แหละวัดในพระพุทธศาสนาซึ่งไม่ใช่เลยเพราะนั้นเป็นหน้าที่ของ เราทั้งหลายนะที่เป็นพุทธบริษัท ต้องแสดงความจริงนะครับว่าวัดคืออย่างที่ได้สนทนามาโดยสังเขปนะครับแล้วการที่มีกลุ่มคนเนี่ยฮะมา ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ก็ดีหรืออ้างว่านั่งสมาธิ การนั่งสมาธิเนี่ยไปนั่งที่ประตูเหรอครับไปนั่งที่สถานที่นะแต่ในใจคิดอะไร ถ้าเป็นผู้จริงผู้ตรงก็คือเพื่อปกป้องเพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไป ไม่ได้เป็นการนั่งสมาธิ นะครับแม้สมาธิจริงๆก็ไม่ใช่ ท่านอาจารย์เขาก็สนทนาได้เป็นบางส่วนนะครับยังไม่ครบถ้วนกราบเรียนท่านอาจารย์และท่านอื่นครับ
ค่ะ ชาวพุทธก็คงคุ้นเคยกับคำว่าวัด เป็นสถานที่ที่ชาวพุทธนะคะไปฟังธรรม แล้วก็อบรมเจริญปัญญาหรือว่าถวายปัจจัยที่สมควรกับพระภิกษุคืออาหารบิณฑบาตเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าที่ใดก็ตามไม่เป็นอย่างนี้ ที่นั่นเป็นวัดหรือเปล่า ชาวพุทธต้องรู้เองใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่ามีใครจะไปใส่ความ แต่ว่าพฤติกรรมหรือสิ่งที่ปรากฏเนี่ยค่ะ ไม่ใช่เป็นสถานที่สำหรับที่พระภิกษุที่จะขัดเกลากิเลสอยู่อาศัย ที่นั้นก็ไม่ใช่วัดแน่นอนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีรั้วลวดหนาม มีรถขวาง มีอะไร นั่นนะคะ อะไร เพื่ออะไร ทำทำไม เพราะฉะนั้นพฤติกรรมทั้งหมดเนี่ยค่ะ ก็ชัดเจนที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรที่จะชัดเจนกว่าภาพที่เห็นนะคะ และการกระทำ ซึ่งแสดงว่านี่ไม่ใช่ที่ที่สงบ นี่ไม่ใช่ที่ที่ศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ที่นี้ไม่ใช่ที่จะขัดเกลากิเลส เต็มไปด้วยกิเลส เพราะฉะนั้นที่นั่นไม่ใช่วัดแน่นอน ด้วยเหตุนี้นะคะ ธรรมกายไม่ใช่วัด ตราบใดที่ยังเป็นอย่างนี้เป็นวัดไม่ได้ จะเรียกว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ และก็พฤติกรรมเช่น การทำสมาธิเป็นหมู่นะคะ ขวางกั้นไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไป เป็นพฤติกรรมที่ส่อถึงความทุจริตหรือสุจริต เพราะถ้าการกระทำที่สุจริตเปิดเผยไม่มีอะไรเลยใช่ไหมคะ ไม่ให้ความร่วมมือ ไม่ใช่ว่าร่วมมืออย่างดีนะคะ ถ้าร่วมมืออย่างดีก็เชื้อเชิญเข้าไปนะคะ แล้วก็ให้ตรวจพาไปตรวจค้นทุกซอกมุม นั่นคือให้ความร่วมมือ แต่อย่างนี้ไม่ได้ทำอะไรที่จะแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือเลย มีสิ่งขัดขวางไม่ให้เข้า ไม่ใช่ความร่วมมือและไม่ใช่วัดด้วย เพราะฉะนั้นพุทธศาสนิกชนนะคะก็ควรที่จะได้เข้าใจให้ถูกต้องนะคะ ไม่มีใครที่เราจะต้องเรียกเป็นชื่อคนนั้นผิดคนนี้ถูกอะไร แต่ธรรมะเป็นธรรมะ ความจริงเป็นความจริง ถูกคือถูก ผิดคือผิด เพราะฉะนั้นเพียงเท่านี้ชาวพุทธตัดสินไม่ได้เลยค่ะ ว่าถูกหรือผิด วัดหรือไม่ใช่วัด เพราะว่าวัดอื่นๆไม่ได้เป็นอย่างนี้เลย แต่มีวัดนี้ ซึ่งเป็นอย่างนี้ พร้อมทั้งสิ่งที่ก่อสร้างปลูกสร้างในวัดนะคะ เพื่ออะไร มองไม่ออกเลยว่าเพื่อประโยชน์ของการขัดเกลากิเลส เต็มไปด้วยกิเลสทั้งหมด และจะขัดเกลาอะไร เพราะฉะนั้นก็เป็นที่แน่นอนนะคะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็คือว่าธรรมกายไม่ใช่วัด เพราะว่าผู้ที่อยู่ในวัดไม่สงบ ถ้าจะกล่าวว่ามานั่งสมาธิกันเป็นหมู่ สงบเลยค่ะ ทุกวันก็ไม่ทำทำอย่างนั้น แล้วทำอย่างนั้นทำไม สงบเลยค่ะ แล้วขณะที่กำลังนั่งนิ่งๆเนี่ย จิตเป็นอะไร รู้ได้ยังไงว่าสงบ ในเมื่อใจคิดอยู่แล้วว่าจะขัดขวาง เพราะฉะนั้นขณะที่นั่งเนี่ยจะสงบได้หรือเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างนะคะต้องพิจารณาโดยละเอียดนะคะ โดยความตรงในพฤติกรรมต่างๆ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นที่นี่หรือที่ไหนๆก็ตาม ถ้าทำอย่างนี้ก็ไม่ใช่วัด
ครับท่านอาจารย์ครับผมก็ขอ เพิ่มเติมสิ่งที่ผมเห็นว่าในเหตุการณ์เนี่ยนะ ถ้าถ้าทางถ้าทางท่านเจ้าอาวาสนะฮะผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ย มีความเมตตากับเณรนะฮะสามเณรซึ่ง ถูก หมายถึงว่าอาจจะถูกวานหรือถูกบอกมาให้นั่งเนี่ยเป็นกำเป็นกำแพงนะฮะการไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยเพราะว่าท่านไม่มีเมตตาและท่านเอาสามเณรเนี่ยมาเป็นกำแพงเช่นนี้ ท่านเป็นคนที่ น่าถูกตำหนิอย่างมากๆเลยครับท่านอาจารย์
ค่ะ ทำทำไมคะ ก่อนอื่นทุกคนต้องดู ต้องรู้จุดประสงค์ว่ามานั่งกันอย่างนั้นทำไม ทำเพื่ออะไร
ครับ
อยู่ดีๆก็มานั่งกันเป็นแถว ทำอะไรคะ
ครับ
ทุกวันทำอย่างนั้นหรือเปล่า แล้วทำทำไม
ครับ
ไม่มีคำตอบหรือมีคำตอบ
ครับ
ถ้าถูกถามก็ต้องตอบได้ เพราะทำแล้ว
ครับ
ทำทำไม
ครับ
ทำเพื่ออะไรคะ เพื่อขัดขวาง ไม่ให้คนเข้าไปหรือเปล่า
ก็เพื่อขัดขวางไม่ให้คนเข้าไปแล้วครับ
แล้วจิตขณะนั้นสงบหรือคะ คิดขัดขวางและสงบหรือ
ไม่สงบเลยครับ
คะและเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ทำอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คำสอนครับ
คะ เพราะฉะนั้นจะกล่าวว่าเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเป็นวัดไม่ได้
ครับ ก็จะฝากบอกไปกับญาติมิตรสหายที่อยู่ที่นั่นนะครับเพราะว่าอนาคตของลูกหลานของท่านเนี่ย ถ้าถูกเจ้าหน้าที่การเมืองเขาจับได้ในกรณีไปร่วมประชุมที่ที่นั่นแล้วเนี่ยมันจะต้องเสียอนาคตครับนะฮะอันนี้ก็ฝาก เป็นความคิดส่วนตัวของผมครับท่านอาจารย์
ค่ะ
ท่านอาจารย์ครับผู้ที่จะไป ชุมนุมทำเช่นนั้นนะครับ ไม่ใช่พุทธศาสนิกชนไม่ใช่พุทธบริษัทถ้าเป็นพุทธบริษัทคงไม่ปฏิบัติเช่นนั้นใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ค่ะเพื่ออะไร เห็นไหมคะ คำตอบก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่ใช่เพื่อความถูกต้อง เพราะเหตุว่าทุกคนในประเทศไหนก็ตามแต่ต้องเป็นประชาชนของประเทศนั้น ซึ่งจะต้องทำตามกฎหมายของประเทศนั้น เพราะฉะนั้นถ้าใครก็ตามนะคะ ซึ่งไม่ทำตามกฎหมาย ถูกหรือผิด
ผิดครับ
ค่ะ แล้ว ควรจะทำยังไงกับเขา ปล่อยปละละเลย ให้เป็นไปอย่างนั้น หรือว่าใครก็ได้อยากจะทำอย่างนั้นก็ทำสิ ไม่ว่าจะกี่วัดกี่วัด อยากจะทำอย่างนั้นก็ทำสิ หรือว่าประชาชนธรรมดาคนไหนอยากจะทำอย่างนั้นก็ทำสิ ไม่มีการยกเว้นค่ะ เพราะเหตุว่าสำหรับพระภิกษุนะคะ มีความประพฤติถึงสองชั้น ที่จะต้องประพฤติปฏิบัติตาม ในฐานะของประชาชน และในฐานะของความเป็นภิกษุ ในฐานะของประชาชนซึ่งไม่ใช่ภิกษุทุกคนต้องทำตามกฎหมาย ภิกษุไม่มีการยกเว้น ไม่ใช่ว่าเมื่อเป็นภิกษุแล้วขโมยก็ได้ ทุจริตก็ได้ ลักก็ได้ ด่าทอหรือทำอะไรก็ได้ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนอกจากจะเป็นประชาชนที่จะต้องประพฤติตามกฎหมายแล้ว ก็ยังจะต้องประพฤติตามพระธรรมวินัยด้วย สักข้อหนึ่งนะคะ ที่ กำลังทำอยู่ไม่มีในความเป็นพระภิกษุในพระธรรมวินัย
ก็กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ครับ
ครับก็เป็นประโยชน์มากเลยครับท่านอาจารย์ครับที่จะได้เข้าใจในความจริงตั้งแต่คำว่าอารามะครับซึ่งก็เป็นสถานที่ที่เหมาะควรแก่ผู้ที่ ประสงค์ที่จะ มีความสงบจริงๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเพศบรรพชิตซึ่งเป็นผู้ที่สละอาคารบ้านเรือนนะครับไม่มีบ้านเหมือนกับผู้ที่เป็นคฤหัสถ์เพราะฉะนั้นที่อยู่ของท่านก็ต้องเป็นที่ที่เหมาะควรนะครับ หลายท่านที่ได้ศึกษาในพุทธประวัตินะครับก็คงจะทราบนะครับว่าพระอารามแห่งแรกในพระพุทธศาสนาก็คือพระ เวฬุวันนะครับซึ่งเมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประกาศพระศาสนานะครับไปที่พระนครราชคฤห์ พระเจ้าพิมพิสารพร้อมด้วยบริวาร หนึ่งแสนสองหมื่น คน เข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ฟังพระธรรมพระเจ้าพิมพิสารพร้อมกับ บริวาร หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คน ได้บรรลุธรรมะเป็นพระโสดาบันอีก หนึ่งหมื่น คนถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง พระเจ้าพิมพิสารได้กราบทูลนิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเสวยพระกยาหาร และมีความดำริว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะ พึงประทับอยู่ณที่ใดหนอแลจึงจะเป็นที่ที่เหมาะควรนะครับซึ่งก็มีข้อความในพระวินัยนะครับก็ขออนุญาตอ่านข้อความดังนี้นะครับว่า ท้าวเธอได้ทรงพระราชดำริว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าพึงประทับอยู่ณที่ไหนดีหนอ ซึ่งจะเป็นสถานที่ไม่ไกลไม่ใกล้จากบ้านนัก สะดวกด้วยการคมนาคม ควรที่ประชาชนผู้ประสงค์จะเข้าไปเฝ้าได้ กลางวันไม่พลุกพล่าน กลางคืนเงียบสงัด เสียงไม่กึกก้อง ปราศจากลมแต่ชนที่เดินเข้าออก ควรเป็นที่ประกอบกิจของผู้ที่ต้องการที่สงัด และควรเป็นที่หลีกเร้นอยู่ตามสมณวิสัย แล้วได้ทรงพระราชดำริต่อไปว่าสวนเวฬุวันของเรานี้แล ไม่ไกลไม่ใกล้จากบ้านนักสะดวกด้วยการคมนาคมควรที่ประชาชนผู้ประสงค์จะพึงเข้าไปเฝ้าได้ กลางวันไม่พลุกพล่าน กลางคืนเงียบสงัด เสียงไม่กึกก้อง ปราศจากลมแต่ชนที่เดินเข้าออก ควรเป็นที่ประกอบกิจของผู้ต้องการที่สงัด และควรเป็นที่หลีกเร้นอยู่ตามสมณวิสัย ภิฉะนั้น เราพึงถวายสวนเวรุวัน แก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขดังนี้ ลำดับนั้นจึงทรงจับพระสุวรรณพิงคาร ทรงหลั่งน้ำน้อมถวายแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยพระราชดำรัสว่า หม่อมฉันถวายสวนเวรุวันนั่นแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับอารามแล้ว และทรงชี้แจงให้พระเจ้าพิมพิสารจอมเสนามคตราชทรงเห็นแจ้งสมาทานอาจหารร่าเริงด้วยธรรมิกถา แล้วเสด็จลุกจากที่ประทับเสด็จกลับ ต่อมาพระองค์ทรงธรรมีกถาในเพราะเหตุเป็นเขามูลนั้น แล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตอารามครับท่านอาจารย์ครับนี่คือข้อความโดยตรงจากพระวินัยซึ่งกล่าวถึงอารามที่แท้จริงควรจะเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ ถ้าอารามนั้นไม่ใช่อารามสำหรับผู้สงบก็ไม่ใช่แน่นอน